อันนี้มากินข้าว กินข้าวที่เกาะกวมกันนะคะ วันนี้อาหารแซ่บๆกันเลยนะคะ วันนี้อู้อาหารหลากหลายมากเลย มาใครไม่มาเสียใจนะเนี่ยวันเนี้ย นี่นี่นี่มามา
วันนี้ วันนี้มีสามหน่อสามสไตล์นะ
ใช่ไหมเออ มีหน่อเยอะมากเลยวันนี้ที่เกาะกวมนะคะ มาตะลิงปิงอร่อยอร่อยที่กวมนะคะ แซ่บอีหลี ลำแต๊ะแต๊ะเจ้า ลำแต๊ะแต๊ะลำแต๊ะแต๊ะ เฮ้ยสุดยอด
ที่มาเล่นกินข้าวเหนียว
โอ้อาหารของเราวันนี้ น่าอร่อยน่าอร่อยนี่แกงส้ม แกงส้มใต้ อันนี้ปลาวง อันนี้ปลา
โอ้โหตะลิงปิง
นี่ปลา อันนี้ลวกผักนะคะ อาหารที่กวมวันนี้ อันนี้แกงหัวปลี
จะได้เอิ้น
อันนี้ห่อหมก ห่อหมก อันนี้ทอดไก่ อันนี้ทอดหมู แกงหน่อไม้ อันนี้แกงหน่อไม้ อันนี้ทะเลถัง อันนี้ต้มจืดหน่อไม้ ผักลวกโอ้ยไม่ใช่ผักลวกผักสด มีมะเขือนานาชนิด แล้วก็มีขมิ้นขาว น้ำพริกส้มใช่ไหมน้ำพริกส้ม
นี่มะเขือส้ม
น้ำพริกมะเขือส้มของทางเหนือ น้ำพริกกะปิ นี่ผักลวก โอ้ย
อันนี้แกงเปิดอนุบาลนะคะ
อันนี้แกงเปิดอนุบาลนะคะโอ้ยอาหารเราวันนี้ สุดยอดเลยค่ะ
อันเนี้ยน่า